สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า พี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดขนมดอกจอกพี่น้อง อันนี้คือน้ำมันเด้อ น้ำมันน่ะ ใส่อยู่นี่เนาะ อยู่ฝรั่งเศสเนาะ น้ำมัน ก่อนสิเฮ็ดเนาะพี่น้อง ข้อยสิเอาพิมพ์นี่แช่น้ำมันประมาณ 1 หรือ 2 ชั่วโมงพี่น้องจ๋า บ่ให้พิมพ์ติดแป้งเนาะ บ่ให้ คือว่าเวลาเฮาเฮ็ดทอดนี่ ขนมน่ะ มันสิออกจากพิมพ์ง่าย ข้อยสิแช่เป็นชั่วโมงหนึ่ง คือว่าน้ำมันเฮ็ดขนมก็ต้องน้ำมันใหม่เด้อพี่น้อง น้ำมันใหม่เอี่ยม สดๆ ร้อนๆ เด้อ ไม่ใช้น้ำมันเก่าเด้อ มันจะเฮ็ดให้ขนมหอมกรอบอร่อย น้ำมันจะใส่หลายเป็นพิเศษเด้อพี่น้อง เพราะว่าสิเฮ็ดหลายเนาะ เฮ็ดแจกเฮ็ดแถม มาเบิ่งกันอีกทีพี่น้อง ข้อยสิแช่ไปจังซี่ แล้วบัดนี้ก่อนเฮาจะทำ เฮาก็เปิดไฟ แล้วก็ให้ความอุ่นของพิมพ์กับน้ำมันเข้ากันก่อน รูดแบบนี้ไม่ติดเลยค่ะ เฮ็ดขนมดอกจอกบาดนี้พี่น้อง หลังจากที่ว่าแช่แล้วเนาะ ทำกินเองพี่น้องจ๋า ซื้อบ่อิ่มเนาะ ก็เฮ็ดกินเอง เฮ็ดแจก เฮ็ดกิน เฮ็ดไปฝากพี่น้อง ไปฝากทุกคนพี่น้อง มันเฮ็ดตั๊ว ถามว่ามันกินบ่ บ่ปานใดพี่น้องจ๋า ลูกสาวก็เอาไปฝากหมู่ประจำเลย เวลาไปหานี่ แต่ว่าฝรั่งมักมักเฮ็ดไปแจก ใครอยากกินทักมาเด้อพี่น้อง <laughs> เฮ็ดมือเดียว ถ่ายมือเดียวพี่น้องจ๋า นี่บ่ยากเด้อพี่น้อง ง่ายๆ อันนี้ของปิ้น ปิ้นไว นี่จังซี่พี่น้อง บ่ได้ยากว่าแต่เฮามีพิมพ์เนาะ บัดนี้ก็บ่ต้องเอาแก้วเอาหยังง่วมพี่น้อง เอาใส่ตะแกรงนี่ต้องหลองจังซี่ได้เลย เดี๋ยวข้อยสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อ นี่ ให้ดอกบานแผ่แว่แม่นบ่ ดอกบานแผ่แว่ ถ่ายพร้อมเฮ็ดพร้อม นี่พี่น้อง ใส่ตะแกรงง่วมไว้เลยนี่ เห็นบ่ นี่ หมู่นี่เฮ็ดสะเด็ดน้ำมัน บ่อมน้ำมันเด้อพี่น้อง สูตรนี้รับรองไม่อมน้ำมัน นี่ เอาไว้จั่งซี้ต้องหลอง เพิ่นสิง่วม เพิ่นเป็นบานแผ่แว่เองเนาะ สูตรเขียนบอกไว้แล้วพี่น้อง สูตรข่อย เฮาปรุงแต่งเอามักหวานมักมันเนาะ ที่ข่อยเอาไปแจกทุกคนน่ะ คือว่าเพิ่นว่าพอดีเพิ่นแซ่บเนาะ แจกพี่แจกน้องเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นแซ่บ ข้อยก็เลยเอาสูตรของเจ้าของดั้งเดิมนี่ พี่น้อง เฮาง่วมไว้จังซี่ บ่ได้ยาก มาเบิ่งตอนแล้วเด้อจ้าเด้อ เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องจ๋า เรียบร้อยแล้ว แป้ง1กิโล 1กิโลกรัมได้แหละพี่น้อง งามบ่ มาเด้อมากินขนมดอกจอก เมลาเนียไปฝากหมู่บ่ลูก C'est qui qui aime ça ให้เมลาเนียไปฝากหมู่
Mais Jonathan,
Oui.
Lucas un peu, je crois. Les autres, ils ont pas goûté encore.
โอ้ย dommage. Ouais.
Moi, je peux leur faire goûter, hein. J'emmène un paquet au collège, je reviens, j'ai plus rien.
<laughs> โอเค d'accord. เมลานี่สิเอาห่อไปโรงเรียนมื้ออื่นพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ 2 ชั่วโมงได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง 2 ชั่วโมงแล้วแป้งกิโลหนึ่งมีเหลืออยู่ ถ้าแนวมากองไว้ เหลือประมาณ 10 อันพี่น้อง บัดนี้สิมาให้ใส่ถุงบัดนี้ขอบคุณหลายๆค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ